วันนี้เรามาเทรดด้วยกราฟเปล่าหน่อยนะ เพิ่มเติมก็คือมี SMA 5 สักนิดหนึ่งมารื้อฟื้นกันหน่อย EU EU ได้มาแล้วลงลงลงมาลงมากดก่อน <laughs> กดก่อนค่อยเคลียร์แจมแบบนี้ ขึ้นแบบนี้แล้วเขาเรียกว่าแจมโอเค โอเค มี reject 1 2ทีโอเคเจ๊กโอเคกดแล้วมันกดแม่งเลยโอ้โห โอ้ยอมเทพสามตามาโดนใจอมเทพสามตามาโดนใจ Good morning student ทุกคนนะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วในเทรดกับโปร EP ที่ 79 student แหม มาเจอกันอีกแล้วคลิปลงช้าหน่อยนะ เพราะว่าติดสอน student หน่อยวันนี้ก็มาเหมือนเดิมมาเทรดกันเหมือนเดิมนะ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะ ดูคลิปแล้วอยากจะเทรดอยากจะเริ่มต้นดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ หรือดูได้ที่คอมเมนต์นะโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้เรียบร้อยนะ กดเข้าไปสมัครใช้แค่อีเมลก็สามารถมีบัญชีเทรดได้แล้วนะ student แล้วก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะ ก่อนที่เราจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ พอดูคลิปปุ๊บโอ๊ยเริ่มศึกษาใหม่ๆ แล้วแบบอยากจะร่นระยะเวลาอยากจะย่นระยะทางในการศึกษาหาความรู้อะไรแบบนี้ก็นี่เลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะ ก็สามารถสอบถามกันมาได้นะที่ LINE @PROBEAR อันนี้นะ หรือว่าสแกนมาได้เลยที่ QR code ที่โปรขึ้นไว้ให้เนี่ยแหละนะ เป็นคอร์สฟรีแบบมีเงื่อนไขนะ ติดต่อสอบถามกันมาได้เช่นเคยนะ โอเคเราก็พูดกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันจะเสียเวลา student เหมือนเดิมไป
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student.
โอเคมาเทรดกันหลาวันนี้มีทุนอยู่100เหรียญนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเทรดแล้วไปจบที่ตรงไหน เราก็มาเทรดกัน วันนี้เรามาเทรดด้วยกราฟเปล่าหน่อยนะกราฟเปล่าเพิ่มเติมก็คือมี SMA 5 สักนิดนึงนะ มารื้อฟื้นกันหน่อย เราเทรด BB กันมา 2-3 คลิปแล้วนะเดี๋ยววันนี้ก็มาวิเคราะห์กราฟกันแบบเพียวๆนะ โดยมี SMA 5 ไว้กรองนิดนึง กรองแนวกรองเทรนอะไรนิดนึง ก็เปิดคู่เงินก่อนนะ เปิดคู่เงินก่อนโอ้โหนี่แนวต้านนะนี่แนวต้านชอบปั๊บตีแนวต้านปั๊บโอ้แรงซื้อมาจนแนวต้านตรงนี้มันผ่านไปแล้วโอเคมันทะลุขึ้นไปเลยปล่อยมันไปก่อนเช่นเดิมนะใครที่เป็นมือใหม่นะอาจจะดูงงๆหน่อยในคลิปวิเคราะห์เทรดแบบสดๆแบบนี้นะก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆของสำหรับมือใหม่ก่อนได้นะโปรทำคลิปไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวโปรทิ้งลิงก์สำหรับมือใหม่ไว้ให้ข้างบนเนี่ยนะก็ไปเปิดดูกันไปแลกันก่อนนะอันนี้กู้เงิน ยามเช้าตอนนี้มันเพิ่ง10 โมงใช่ไหมไอ้คู่เงินนี่ก็เปิดให้เทรดอยู่ 2-3 คู่นะมันก็ไม่เยอะมากช่วงเช้าๆอ่ะมันก็ดีอย่างหนึ่งมันไม่ลายตาดีโอ้ย EG นี่มันยังไม่ถึงแนวต้าน EU โอ้ย EU ลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้ยเอ้ยมี reject ไหมนี่ มี reject ไหมนี่โอ้ยมี reject แล้วหนึ่งทีเดี๋ยวเราขอลึกๆหน่อยโอเคเอาไงดีวะโอ้ยนิ่งเลยว่ะนิ่งเลยว่ะโอเคลงมาลึกแล้วกดแล้ว <laughs> สวยมันมี reject ก่อนหน้านั้นนี่เป็นไง reject แรงเลยทีนี้มั่นใจแบบนี้ต้องมั่นใจหน่อยเอ้ยเอ้ยลุนละทึก ตาม step ขึ้นไปแล้ว step โอ้ยเฮ้ยขึ้นไปตาอย่าลงมาผันนั่นนะเอ้ย เอ้ย ขึ้นไปโอเคโอเคเทรนมันเป็นขาลงก็ช่างมันเราสายสวนใจมันรักในการสวนใจมันรัก ชนะ กริ๊ง <laughs> สวยงามที่สุดในออเดอร์นี่นะก็เป็นคู่ EU เนาะ EU เราก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้ตรงนี้มีแนวรับแนวรับก็คืออยู่ด้านล่างเป็นพื้นให้เปรียบเสมือนว่าแนวรับคือพื้นถ้าพื้นมันแข็งแรงมันก็ไม่สามารถทะลุลงไปได้และตรงนี้มีแรงซื้ออยู่2จุดก็คือจุดไอ้แท่งเขียวกินตรงนี้กับไอ้แท่งเขียวหางยาวตรงนี้ราคามันเคยลงมานะแล้วก็โดนแรงซื้อเนี่ยดันกลับขึ้นไปเห็นไหมก็แสดงว่าแนวรับตรงนี้ยืนยันแล้วว่ามีแรงซื้ออยู่ที่ว่าจะไม่ให้ราคาเนี่ยผ่านไปได้และทีนี้พอกราฟมันกลับลงมาเนี่ยฟอร์มเทรนเป็นเทรนขาลงเลยเห็นไหมเป็นเทรนขาลงเป็นขั้นลงมาปั๊บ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 พอมันลงมาถึงไอแนวรับตรงเนี้ยมันมีการดีดกลับมาเราก็จะเห็นการดีดกลับของราคาคือตัว rejection เมื่อเรารู้แล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยมีแรงซื้ออยู่เราก็ต้องดูก่อนว่าแรงซื้ออยู่ตรงไหนแรงซื้อมันจะอยู่แถวแถวปลายไส้ของแท่งเทียนเนี่ยแรงซื้อจะสะสมอยู่ตรงนี้ก็จะมีอยู่2จุดที่ว่ามีแรงซื้อก็คือปลายไส้แถวเส้นแดงเส้นเขียวแถวๆเนี้ยมันก็จะมีแรงซื้ออยู่เราก็ต้องรอให้ไอ้แท่งเทียนที่ว่าลงมาปัจจุบันเนี่ยพอมาถึงบริเวณแถวๆเนี้ยมันมีปฏิกิริยาดีดกลับหรือเปล่าก็พอไอ้แท่งแดงเนี้ยลงมามันก็มีราคาดีดกลับขึ้นไปก็แสดงว่าแรงซื้อยังอยู่เราก็รอจังหวะดีๆนะตอนแรกมันดีดกลับไปปุ๊บเรากดไม่ทันในใจโปรอยากได้ตรงปลายไส้สีเขียวตรงข้างๆสีแดงเนี่ยตรงนี้เนาะแล้วมันดีดกลับขึ้นไปก่อนก็ไม่ได้ราคาที่ต้องการเนาะก็รอให้ราคาลงมาใกล้ๆกับบริเวณปลายไส้เราถึงจะกดเข้าออเดอร์ในออเดอร์นี้นะก็เป็นที่มาในการเข้าของออเดอร์นี้ในกู้ EU นะเป็นการสวนในกรอบนะ student ไม่มีแท่งยืนยันก็ชนะไปได้มา45เหรียญ <laughs> ประเดิมมันสักหน่อยนะให้มันรู้เสียบ้างว่าไผเป็นไผ student เนาะมาแล้วเว้ยท่าดีเว้ยท่าดีเว้ยเฮ้ยตรงนี้ มี reject อีกแล้วเห็นไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม <laughs> ไปก่อนไปก่อนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าปีปรามจะเอาให้ได้เลยนี่จะเอาอย่างเดียวเลยนี่เฮ้ยตรงนี้เป็นไงดีมั่งอะเฮ้ยย่าหมดเวลาไปแล้วแท่งนี้โอ้ย ดูเลยมันมีแนวซ้อนไปซ้อนมาอยู่นะเอ้ยย่อนี่ก็ลงอยู่ใต้แนวอันนี้ก็ไม่ได้โอ้โหโอ้ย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  EG ว่าไง EG ว่าไงเพื่อนไอ้ย่ามีแรงขายนะแสดงว่าแนวต้านตรงนี้ยังมีแรงขายอยู่นี่เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงนะเมื่อมันมาถึงแนวต้องรอแท่งยืนยันอีกสักนิดนึงเนี่ยมันไส้ยาวไงเราเลยไม่กล้าสวนเนี่ยมาแล้วมาแล้วEG เป็นไงดูอาการดูอาการนี่แรงขายแรงขายก็ยังกดอยู่นะแรงขายยังกดอยู่นะเดี๋ยวรอไอ้แท่งนี้ปิดใต้แนวก่อนลงมาปิดใต้แนวลงมาปิดใต้แนวอึ๊บอึ๊บเอาโอ้ยได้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 ราคามันไอ้นี่นะนี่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 โอ้ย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 เดี๋ยวกดก่อนค่อยคุยเจ๊กเจ๊กเจ๊กโอ้โหมี reject แรงด้วยโอเคมี reject 1 2ทีเอาอย่านิ่งนะขึ้นไปอีกนิดนึงโอเคโอเคเจ๊กโอ้โหชัดเจนชัดเจนอ้ายกูไม่หาโอเคกดแล้วมันกดแม่งเลยโอ้โห อุ้ยลังเลไปลังเลมากูไม่กล้ากดโอ้โห อุ้ยตอบสนองช้าแท้ว่าวันนี้ว่า ลุ้นระทึก เอาแล้วไปแล้วไปซะแล้วไอ้ยาเอ้ยต้องลงเลยแนวต้านผันนี้โลอายเอากูแล้วยานะแรงขายต้องมาแรงขายต้องมีโอ้ยอมเทพสามตามาโดนใจอมเทพสามตามาโดนใจ โดนใจโอเค โอ้ยโอ้ย ไม่เคยลุ้นอะไรแล้วเหนื่อยขนาดนี้โอ้โห เสมอว่ะ student มันเสมอโอ้ยเนาะมาดูเหตุผลในการเข้าคู่นี้นะ EG ก็มีแนวต้านตรงนี้ก็คือแนวต้านเมื่อกี้แนวรับเป็นพื้นใช่ไหมแนวต้านก็จะเป็นหลังคาหรือเพดานห้องของเราใช่ไหมเพดานมันคอยต้านขึ้นไปถ้าเรากระทุ้งกระทุ้งขึ้นไปเนี่ยถ้าเพดานมันแข็งแรงมันก็เป็นไงไม่ผ่านไม่สามารถทะลุไปได้อะไรแบบนี้นะแนวต้านก็จะมีแรงขายอยู่แรงขายจะกดราคาลงมานะไอ้ตรงนี้ตอนแรกโปรอ้างอิงที่ตัวแท่งโดจิตรงนี้นะแล้วต่อมาเนี่ยแรงซื้อมันขึ้นมาชนกับแนวมันก็โดนแรงขายที่อยู่ตรงนี้ดันกลับลงมาเนาะแต่โปรไม่ได้เข้าตั้งแต่แท่งถัดมาเพราะว่าราคาเนี่ยมันห่างกับแนวพอมันห่างกับแนวเนี่ยมันสามารถขึ้นไปปิดเป็นแท่งเขียวปิดแนวตรงนี้ได้ช่องว่างระหว่างแนวเนี่ยตรงนี้มันสามารถขึ้นไปปิดได้พอมันขึ้นไปปิดได้เนี่ยตอนนี้ไอ้แท่งก่อนหน้าของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใต้ไอ้โดจิแต่มันปิดอยู่ใต้แท่งแดงนะแท่งแดงตรงนี้พอดีเลยแล้วราคาเนี่ยพอเปิดแท่งปุ๊บมันกระโดดลงมาอยู่ใต้ไอ้แนวโดจิ แบบนี้ก็แสดงว่าเกิดเป็นแท่งยืนยันให้เราเนาะเราก็แค่รอให้ราคาเนี่ยมันกลับขึ้นไปที่แนวแล้วก็มี reject หลายทีเลยแต่กูลังเลไปลังเลมาไม่กล้ากดไม่หันกดอยู่นั่นแหละลังเลไปลังเลมาพอเวลาใกล้หมดเวลาปุ๊บกด นั่นแหละมันต้องได้ผันนั้นโอ้ยเกิดการลังเล นะแต่ก็ถือว่าโชคดีละกันเสมอ student เอ๋ยมันจบในจุดที่ว่าเรากดพอดีเป๊ะนะก็ไม่เสียตังค์นะอันเนี้ยไม่เสียตังค์อะไรเลยก็โอเคถือว่าดีถือว่า very good very jam แหม IQ Option จะเล่นโปรอีกแล้วดูบรรดา student ดีนะโปรไหวตัวทันน่ะไม่นั้นแหละได้รู้เรื่องกันบ้างแหละ IQ Option เอ๋ย เอาละเว้ยมันเริ่มไม่ง่ายแล้วเว้ยวันนี้เว้ยออเดอร์แรกก็ชนะแบบใสๆแล้วนะออเดอร์2นี่มึงลุ้นแทบตาย student บอกกูเห็นมึงลุ้นทุกออเดอร์อะโปร <laughs> จะบ้าเหรอ student เฮ้ยนี่อ่อนแรงเหรอแล้วนี่ผมไม่ใช่อ่อนแรงเป็นแท่งยืนยันเหรอแล้วนี่ผมไม่ทันอะ student โอ้ย โอ้ไม่ทันอะมาไม่เคยทันเลยอะ ดูคู่เงินอะไรเปิดอีกมั่งไหมนี่ดูคู่เงินอะไรเปิดอีกมั่งไหมนี่นี่ก็อยู่ใต้แนวนะแต่ แท่งเล็กๆแบบนี้อันตรายไม่หันเข้าอ่ะบอกตรงๆเลยว่าไม่หันไปซะแล้ว EU โอ้ย EU แดงกลืนกินว่ะ student แดงกลืนกินว่ะเอาแต่มันโอ้โหลงไปแล้วโอ้ไม่แน่ว่ะลงไปซะแล้วดูว่ามันลงไปแล้วอ่ะขึ้นมาตัด SMA หน่อยเร็ว อันนี้ก็ทะลุแท่งนี้ปั๊บมายาเปิดกราฟดูไปดูมากูเริ่มตาลายเหมือนเดิม <laughs> โอ้โหบอบข้าวเลยบอบข้าวเลยเปิดไปเปิดมาตาลายว่ะเอ้ยขาดวิตามินปะวะช่วงนี้โอ้ยอันนี้ทะลุแนวต้านไปแล้ว มือใหม่อาจจะงงๆหน่อยนะพอวิเคราะห์กราฟแบบพวกกราฟเปล่าอะไรแบบเนี้ยมือใหม่อาจจะงงนิดนึงใครที่ยังไม่ดูคลิปสำหรับมือใหม่นะก็ไปดูคลิปเบื้องต้นเลยก่อนก็ได้นะอันนี้ก็จะแบบอ่านกราฟแบบนี้ก็จะต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงปั๊บอันนี้ก็ทะลุอันนี้ก็ทะเละโอ้ยมั่วไปหมดเลยไอ้คู่ที่มี JPY นี่เพราะว่าไม่ได้เรื่องแล้วแท่งเล็กๆเยอะอันนี้ EG นี่จะตามเทรนแต่แท่งยืนยันมันอยู่ในแนวว่ะราคาเขาเปิดในแนวโอ้ยอย่าไปเสี่ยงเลยดีกว่าไหมเอาไหมโอ้โหลงมาลึกแบบนี้ โอ้ยอย่าเลยลงมาลึกเกินอันตรายอันตรายเกินไปเพราะว่านะมันอันตรายเราอย่าไปเสี่ยงกับมันอันตรายเกินไปแบบนี้ถ้าเริ่มรู้สึกว่าอันตรายเราก็อย่าไปไอ้นี่มันนะอย่าไปเสี่ยงเข้านะนี่กูพยายามดึงให้กราฟมันพอดีแนวให้ได้อะ <laughs> กูเริ่มมโนแล้วกูเริ่มมโนแล้วแต่เดี๋ยวเด่นโอ้ไม่มีคู่เข้าเลยว่ะเอ้ย EU ได้ EU มาแล้วโอ้ยมาแล้วลงมาเอาไว้ กดก่อน <laughs> กดก่อนค่อยเคลียร์กดก่อนค่อยเคลียร์อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโปรเห็นแล้วแนวตรงนี้ว่ามันได้โอเคนี่แบบนี้เห็นไหมสวยชัดเจนมันสวยชัดเจนแบบนี้โปรบอกเลยแต่อย่าลงมาอย่าลงมาตามโหสามโม student ไว้อย่างดีอย่าลงมาอย่าลงมา ขึ้นไปสวยงามโอ้ยแจมแบบนี้ ขึ้นแบบนี้แล้วเขาเรียกว่าแจมโอ้โหอย่าขึ้นไปแรงอ่ะเดี๋ยวโดนแนวตรงนี้ตบลงมาแล้ว ขึ้นไปทำไมแรงขนาดนั้นเดี๋ยว student จะหาว่าโอ๊ยเก่งเกินไป <laughs> โอ้โหกูเอาแล้วกูออกไปทางโม้แล้ว student ใครก็ได้ช่วยห้ามโปรหน่อยโอ้โหกูลืมกดกูลืมบอกรุ่นระทึกเลยแต่กูขึ้นเอฟเฟกต์ไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยอายะสวยงามเป็นไง สวยสวยแบบไม่มีอะไรกั้น student ในออเดอร์นี้นะมาดูเหตุผลในการเข้าในออเดอร์นี้นะ student ก็เทรนเนี่ยเป็นขาขึ้น high high ชัดเจน low ชัดเจนแบบนี้ แล้วก็โซนตรงนี้เป็นแนวต้าน พอเป็นแนวต้านปุ๊บแท่งเทียนเนี่ยมันจะวิ่งเป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะเทรนขาขึ้นขั้นบันไดขึ้นไปแล้วเกิดรูปแบบ PA ตอนแรกเนี่ยเกิด PA แดงกลืนกินก่อนแล้วก็เรามารอเข้าไม่ได้ พอมารอเข้าไม่ได้ปุ๊บแท่งเทียนเนี่ยเกิดการกลับตัวขึ้นไปเป็นแท่งเขียวที่ใหญ่กว่าแท่งแดงก่อนหน้าก็เลยเกิดรูปแบบเขียวกลืนกิน หมายความว่าแรงซื้อเนี่ยสามารถชนะแรงขายได้เนาะแต่ทีเนี้ยราคาเนี่ยก็ยังอยู่ในแนวนะยังอยู่ในแนวต้านเก่าตรงนี้อยู่ พอมันเปิดแท่งใหม่เนี่ยราคาเนี่ยกระโดดขึ้นมาอยู่บนแนวแล้วกระโดดมาอยู่เหนือเส้น SMA 5 ก็แสดงว่าราคามันพ้นแนวมันพ้น SMA เรียบร้อยแล้วเนี่ยราคามันก็กลับลงมาอยู่ใต้ SMA ใต้แนว และมี reject โปรเลยกดขึ้นในออเดอร์นี้นะ student ก็ตามเทรนไปอันนี้สวยๆ ปิดสวย student 45 เหรียญนะเห็นในคู่ EU นะมาสวยๆเลยเห็นไหมบอกแล้วสวยงามวันนี้ก็สรุปกันเท่านี้เลย student เทรดกันไป 3 ไม้นะ ก็ชนะ 2 เสมอ 1 นะ ก็เท่ากับไม่เสียสักไม้กับวันนี้ก็ทุนเริ่มที่ 100 เหรียญนะ จบที่ 90 เหรียญนะกำไรนะ 90 เหรียญก็ประมาณเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณ 3,000 นะ 3,100 3,200 ราวๆนั้นนะ student ถือว่าชัดเจนถือว่าสวยงาม โอเคนะ student เนาะก็สำหรับใครที่ดูคลิปเสร็จแล้วปุ๊บเอ้ยเป็นไงอยากลองเทรดอยากจะลองศึกษาดูก็สามารถสมัครบัญชีเทรดได้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะหรือว่าดูที่คอมเมนต์ก็ได้นะ student ก็กดเข้าไปที่ลิงก์ใช้อีเมลในการสมัครนะก็สมัครเข้าไปได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้โปรด้วยสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้กับโปรนะ นี่เลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะ เดือนหน้ารุ่นต่อไปก็เริ่มเรียนกันวันที่ 4 กันยายน ก็ทักมาสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขในการเข้าเรียนรู้ของกลุ่ม IQ Rich Pro Extreme อะไรเนี่ยแหละIQ Rich Extreme <laughs> ชื่อคอร์สตัวเองลืมนะก็สามารถสอบถามกันมาได้ที่ Line Official Pro Bear นะ หรือว่าที่ QR code ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนี่แหละสแกนมาสอบถามกันได้ student โอเคนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบแล้วสำหรับเทรด IQ Option เทรดกับ Pro EP 79 นะ โอเค Please stand up. Thank you student. See you again next time.
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันพมริตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.